ป๊าด ทุ่งนาเขียวแล้วพี่น้อง แต่ว่าฝนบ่ตก มีแต่สิตาย <laughs> มีแต่สิตายแล้ว แต่ว่าก็เขียวอยู่ ถ้าตกมาอีกคือยังสิงามอยู่ดอกพี่น้อง
เอาซ้อนมาอีกไป
ทุ่งนา ทุ่งนา ถ้าเบิ่งยายเพ็งบ่สบายครับผม เป็นจั่งใดเนาะ ซื้อข้าวผัดมาให้ แซ่บบ่
บ่มีแฮงพี่น้อง กินข้าวผัดเด็กลูกซื้อมาให้
กิน เป็นหยังก่อหมอว่า
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อน เอากินข้าว กินข้าวผัดนี่ เอา ไม่คือบ่เอามากินกับยาย
กินนำกันแล้วกัน
เออ กินนำกันก่อน น้องไปไสล่ะ น้องไปไสล่ะ
ไปสอน
มาถามข่าว ถามข่าวยาย เป็นกรดไหลย้อน มันดันขึ้น เพิ่นเลยฮากแหมพี่น้อง จักสิซื้อหยังมาให้ ก็เลยซื้อข้าวผัด
อย่าไปอีกละ
ซื้อข้าวผัดมาให้คนละกล่อง คือบ่กินกล่องนั่น
กินอันนี้เบิดจั่งสิกินนำกันอีก
<laughs> นี่ก็มาหาย่า กิน หมอฉีดยาให้บ่
หมอฉีดยาเข็มหนึ่ง
เตี้ย ไข้แน่บ่ล่ะ
ไข้
อ๋อ เอา กุ้งอยู่หั่นบ่มีบ่
แม่อย่ามันกินแล้ว
คือบ่เอา
เตี้ย
เอาแบบนั่นอยู่ในหั่น
เออ ตั้งไว้หั่นละ เออ หิวนม กินข้าวกับหลานพี่น้อง บ่สบาย บ่สบาย กรดไหลย้อน
แต่เป็นเฮีย
ตาหน่อยก็เลยมาเบิ่งพานี่นี่มา เห็นย่าบ่สบาย
โอ้
นี่ก็มา ฮ้อนคัก นอนแล้ว กินนมนอน บรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ย ยอดบักขามคืองามแท้
โอ้ย
บ่ได้ใส่ต้มกบต้มไก่เนาะ นี่ยอดบักขามส้มนั่นน่ะ เอามากิน บ่กินอีกบ่ไม้ เอา บ่กินข้าวกับยายอีกอะ คือกินหน่อยแท้ คือกินหน่อยแท้อีหล่ะ น้องแม่นบ่เปิดกล่องที่สอง มันย่านมันกินบ่หมด พิมพ์กินหมดอยู่บ่ กินเลย กินเลย กินกับยายหน่อย น้ำปลาคือบ่ใส่ล่ะลูก เอา อีหล่าก็ใส่กล่องของอีหล่าหั่นตั๊ว เนี่ย ใส่กล่องนั่นกินเลย กล่องนั่นบ่มีกุ้งบ่
มีแล้ว อีพิมพ์แกะกินแล้ว
<laughs> แกะกินกุ้งหมดแล้ว เปิดเบิ่งดิ มันมีอยู่ดิ บ่มีบ่
ไม่ มึงอิ่มแล้วสิบ่ไม่
ไม่อิ่มแล้ว
เอา คือกินหน่อย
มากินไข่แล้ว
ติ
คือถ้ากินนั่น นั่น เขาเฮ็ดหยังกิน
ถ้ากินหยัง เอา ไหนเปิดเบิ่งดิ มี เขาใส่ ใส่ นั่นดิ
แล้ว
พากันกินผู้ละโต
โอ้ย เอาถิ่ม เออ เออ กินกล่องใหม่ก็ได้ มันกิน
ยับมาพี้
ยับมาพี้ ยับมาพี้
กิน
แกะให้แน่
เอาลงมาเถอะ
แกะให้แน่ นี่ใส่น้ำปลา บ่นัวบ่พิมพ์
ไปนอนจังซี่เถอะ
เอา กิน นี่ล่ะ ยายเป็นกรดไหลย้อน มื้อเช้านี่ เห็นหลานโทรไป เห็นบีโทรไป นึกว่าเป็นหยัง ว่าฮากว่าซั่น แม่นบ่ยาย ให้ยาย มื้อเช้าว่าฮากบ่ มันขึ้นใช่บ่ มันตีขึ้นบ่
เอ็นท้องตีขึ้น
โอ้
กรดไหลย้อนไปหาหมอ
หมอฉีดยาให้เข็มหนึ่ง กับ อย่าใส่ให้หลาย อย่าใส่ให้หลาย เค็ม ให้มันใส่เอาเอง
โรคเก่าเล่า
มันเค็มๆ เลย
เค็มยังไง
พอดีหมอเพิ่นเข้าพอดี
ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วพี่น้อง ยายไม่สบายเป็นกรดไหลย้อน ซื้อยาอันนั้น ทาวิคอนมากินนำบ่ล่ะ
แม่น
อ๋อ เออ เออ อันนี้แหละดี กรดไหลย้อนน่ะ
แต่ว่าซื้ออยู่เภสัชเพิ่นเลยว่าอันนี้ล่ะ
เออ อันนี้ดี แพง แพงเด้นี่
แพง
แม่น
200 กว่า
แม่น กินแก้ลดกรดล้างนั่นเคลือบกระเพาะอย่างดีพุ้นตั๊ว
ไล่เบิ่งวันเนี่ย
สีชมพู กับสีนี่ก็เลย เราเคยกินสีนี่
แม่น
เลือกสีนี่ค่ะ ถ้าจอดซื้ออยู่ร้านขายยาเขา
กรดไหลย้อน กินข้าวให้ตรงเวลาตั๊ว
ตีขึ้นมื้อเช้านี่แน่นแล้วซั่น ฮากซัดออกมื้อเช้า ข้าวบ่ออกดอก มีแต่ฮาก มีแต่น้ำ
วิงเวียนศีรษะอยู่บ่
บ่ บ่วิน
บ่วิน โอ้ เจ็บ เออ มันดัน
กับหนักหัว
ผมว่ายายเป็นไง ยายนอนอูหลาย
<laughs> ยายนอนอูหลายบ่ล่ะ
ยายแกล้งอูหลาย หลานน้อยว่า
ยายนอนอูหลายติพิมพ์ มื้อหลังมาตัดอูออกเด้อ เก็บอูไว้เลย พิมพ์ก็นอนดิ
ยามใดเวลานั้นบ่เก็บ เวลาเปียกแล้วก็หาแม่แม่อันนี้เอา
ติ โอ้ ยายนอนอูหลาย ผักกินนำแน่เหรอ ถ้ากินเยอะหมูหลาย มีหมูบ่เนี่ย บ่มีหมูเหรอวะ เอาผักแน่ยาย มันบ่กินผักเด้ พิมพ์
ไข่
เอาผักกินผักเนี่ย
พี่ตักแต่พี่ ตักแต่พี่
มันบ่กิน
จะไปตักสั่นมันเหี่ย ตักพี่ออก
อาการก็ไข้แน่แล้วล่ะ หยอกหลานได้แล้ว หลานน้อย ถ่ายรูปไปมึงนึกว่าเป็นหยัง ว่าฮากว่าซั่น เอ้า เขาสิพาไปหาหมอตั๊วว่าซั่น ยายพินก็โทรมา ข้อยคายากอยู่ ยามมื้อเช้าซักผ้าซักหยังอยู่ ออกไปเบิ่งยายแหน่เด้อว่าซั่น เออ ข้อยสิออก แพรว่าสิออกไปอยู่ว่าซั่น
แต่ว่าตายแพรว่าอยากออกมาแต่มื้อวานนี่ล่ะว่าซั่น
ข้อยคร้านขนของ หายแล้ว หายแล้ว อาการดีขึ้น กินข้าวให้ตรงเวลา อย่ากินเผ็ดหลาย อย่ากินเผ็ด อย่ากินเค็ม <coughs> กรดไหลย้อนนะ ให้อาการดีขึ้นก่อน ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ธรรมดา แต่ว่าฟ้าฮ้องอยู่เด้ จักสิตกบ่ตก ฮะ อะไร กินเลย กินเลย เดี๋ยวมีพนักงานกินอยู่เนี่ย กินอีกไหม กินอีกไหวไหม เออ กินกล่องนี้ให้หมด
คนเดียวนะ
เออ กินให้หมดเลย กินอิ่มก็นั่น ให้ยายกินให้หมดด้วย บอกยายกินให้หมด พาหลานน้อยมาให้กำลังใจคุณยาย ย่า ย่า ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงเนาะ แต่ถ้าเช้าพุ้นละ นี่ ฟืน ใส่หมดแรงพุ้นเด้นี่ จักหน่อยนี่หาฟืนยากเด้พี่น้อง หมดเด้นี่ กองอยู่นี่
เอานั่นนี่ก่อน เอาไปดังไฟ
ใช่
ม้วนใหญ่นี่
อ๋อ ม้วนใหญ่นี่เอาไปนาบ่
แก่ไปดังไฟ
อ๋อ แก่ไป ม้วนใหญ่นี่แก่ออกไปดังสุมให้ควายอยู่ท่งนา เพราะว่ามันมียุง อันนี้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้อง ดังฟืน เตาแก๊สก็มีอยู่ แต่ว่าก็ใส่ฟืนไปนำ เพราะว่าเฮามีฟืนน่ะนะ ยามแล้งเฮาก็เก็บโคนไว้ โอ้ จะไม้งามๆ นี่ล่ะวิถีบ้านๆ เฮา บ่ต้องเปลืองถ่าน พิมพ์ ไปเอากุ้งนำยายแพ้วเนี่ย ไป ไป เร็วๆ อยากกินกุ้งอ่ะ ไป ไป เอากุ้ง กุ้ง บ่กินบ่กุ้ง ไปเอากุ้ง มากินกุ้งบ่เนี่ย เดี๋ยวเอายายหน่อยเอามาให้ครับ โอเคพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ